ตอนนี้ผมกำลังอยู่ในคอร์สหนึ่งที่ชื่อว่า บาลานซ์ การฝึกซ้อมของครูฝึกเนี่ยเราจะอยู่บนกระดานให้ได้ 10 เมตร 60 วินาที เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าต้องขี่กันขนาดไหน ถึงจะขี่ได้เก่งขนาดนั้น เดี๋ยวไปติดตามรับชมครับ
โดยปกติแล้วคอร์สบาลานซ์ในการอบรมของผู้เรียนนั้นจะใช้ระยะทาง 15 เมตร แต่ในการพัฒนาทักษะ skill การขับขี่ของครูฝึกไทยฮอนด้านั้น เราจะลดระยะทางในการฝึกซ้อมลงมาเหลือเพียงแค่ 10 เมตรเท่านั้น ให้ได้ 90 วินาที หรือนาทีครึ่งนั่นเอง รายละเอียดในการขับขี่นั้นเหมือนกับที่ได้ถ่ายทอดให้กับผู้อบรม แต่สิ่งที่จะเพิ่มมากขึ้นก็คือความพยายาม สมาธิ ความละเอียด และความแม่นยำ ซึ่งสิ่งต่างๆ เหล่านี้จะเกิดขึ้นมาได้ต้องเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับตัวรถ ซึ่งจะสามารถให้เวลาในการขับขี่ทุกคอร์สเนี่ยเสียการทรงตัวได้ยาก และสามารถต่อยอดในการขับขี่ในรูปแบบของรถวิบากได้ดีนั่นเอง
2 นาที ในสถานการณ์แบบนี้นะครับครูฝึกของเราไม่เคยที่จะหยุดพัฒนาทักษะในการขับขี่ของตัวครูฝึกเอง เพื่อที่จะนำเอาความรู้และทักษะต่างๆเหล่านี้ไปถ่ายทอดให้กับผู้เรียนที่รักการขับขี่ที่ปลอดภัย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพจของเราทุกท่านนะครับพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ